โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ออฟฟิศ DSV แล้วนะครับ สาขาร่มเกล้านะครับ มาทำงานกันนะครับทำงานที่เรารักกัน <laughs> ออฟฟิศ DSV ร่มเกล้า เมื่อกี้ก็ไปที่สุวรรณภูมิมาแล้วนะครับ โอเค โอเค เป็นไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเค น้องๆในออฟฟิศเจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับไปเราไปทำงานกันวันนี้มีประเด็นประชุมใหญ่นะครับ การทำ integration นะครับของส่วนงาน Air Sea Road โอเค วันนี้ก็น่าจะมีแมทธิวเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับ <coughs> มีตรวจสุขภาพมาด้วยวันนี้ เจาะเลือดไหมเนี่ย Mobile check up โอเค เดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะครับ โอเค ไปรีบไปประชุมกันโอเค ตอนนี้เราก็กำลังออกจากออฟฟิศ DSV ร่มเกล้านะครับ ไปประชุมที่ DSV Airport นะครับ ตึก AO1 วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีนะ ฝนตกพรำๆน่านอนนะ โอเค ชีพจรรองเท้า ประชุมทุกที่ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย